สวัสดีค่ะ อยู่กับเรา ลำพูนฟ้าใส Channel นะคะ อยู่กับคุณยายนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ เช้านี้คุณยายก็จะออกเดินทางแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ อาบน้ำแล้วรอรถเลยนะคะ <laughs> จุ๊บจุ๊บคุณแม่ก่อน จุ๊บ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 คุณแม่ทุกท่านกันเลยเอาจุ๊บจุ๊บ <laughs> จุ๊บจุ๊บนะคะ วันนี้ก็นะคะต้องกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะกราบขอบคุณคุณป้าอีทนะคะที่เมตตา นะคะ กล้วยนะคะ ให้กับคุณยายได้ ทานนะคะ ระหว่างทางเนาะกว่าจะถึงก็ หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะคะ นานอยู่เหมือนกันนะคะ ให้ได้กินระหว่างเดินทางนะคะ แล้วก็แม่ขวัญก็จะ ป้อนเป็นกล้วยผลไม้นะคะ เป็นผลไม้ ให้คุณยายได้ทานก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ ช่วงเช้าแล้วก็จะ เป็นกล้วยนะคะ ไว้ระหว่างเดินทางนะคะกราบขอบพระคุณคุณป้าอีทแล้วก็คุณลุงนะคะที่ เมตตานะคะ คุณยายฟ้าใสนะคะขอให้คุณป้าอีทแล้วก็คุณลุงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองนะคะพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ นี่ค่ะผลไม้ของเราที่ทอด ป้อนกล้วยก่อนเนาะอบผลไม้ก่อนนะคะ เป็นผลไม้นี่นะคะ จัดไว้ให้คุณยาย ให้คุณยายใส่ตะกร้าได้กินก่อน เดินทางนี่นะคะ เป็นกล้วยนะคะ <laughs> หนึ่งเข่งใหญ่เลยนะคะ กล้วยนะคะ
ครับกราบขอบคุณคุณป้าอีทนะครับผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะครับที่เมตตาคุณยายของเราตลอดมานะครับขอให้คุณป้าอีทมีความสุขความเจริญนะครับ
นี่ดูคุณยายรีบใจเย็นๆค่ะ คุณยายวันนี้คุณยายจะเดินทางแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณคุณป้าอีทนะคะป้าอีทจ๋า นี่นะคะ ให้ทาน มื้อเช้าแล้วก็ ระหว่างทางกล้วยเดี๋ยวเอาไว้เอากล้วยไว้ระหว่างทางดีกว่าเนาะนะคะนี่เอาแค่ผลไม้ในตะกร้าก่อน นี่นะคะ จ้าก่อนเร็วจ้าโอ้ยคนสวยเอาคิดถึงคุณยายเลยนะคุณยายเดินทางไกลเดินทางปลอดภัยนะคะ คุณยายขึ้นรถง่าย ๆนะคะ คุณยายเป็นช้างที่ขึ้นรถยากด้วยนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ท่าน ช่วยเหลือคุณยายตลอดมานะคะ ครอบครัวสามสาวของเรานะคะ วันนี้เป็นกำลังใจให้กับคุณยายของเราค่ะ ได้ สู้กันต่อเนาะนะคะ คุณยายอายุเยอะนะคะ ถ้า ได้อยู่แบบนั้นก็ นะคะ ก็จะทำให้คุณยายได้ ยืดอายุขึ้นไปอีกเนาะนะคะ เพราะว่าคุณยาย อายุเยอะนะคะ ถึงจะดูสาวแต่ว่าขากับตาไม่ค่อยอำนวยนะคะ คุณยาย <laughs> อร่อยไหมคะ ให้ดูสายตา คนสวย นี่ ดูท่ายืนดูขานะคะ โอ้ยคุณยายบอกทำไมวันนี้ได้กินแต่เช้าจังเลยนะคะ ให้คุณยายกินก่อนเดี๋ยวคุณยายจะหิว เนาะคุณยายเนาะ จุกันยกมือไหม สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณป้าอีทคุณลุงนะคะ ที่เมตตานะคะ ผลไม้กล้วยให้กับคุณยายฟ้าใส ได้ทานทั้งก่อนออกเดินทางแล้วก็ระหว่างเดินทางนะคะ ขอให้คุณป้าอีทและคุณลุงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองนะคะป้าอีทจ๋ามีความสุขในทุกๆวันนะคะ ก็กราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ที่ดูแลครอบครัวสามสาวตลอดมานะคะ คุณยายฟ้าใส น้องลำพูนแล้วก็พี่บุญมีนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ อ่ะจุ๊บจุ๊บไหนเนาะโอ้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 อ้าปากใหญ่ กระสันเลยกระสัน